เรามาอ่านนิทาน Glen can do it กันนะครับ Glen can do it เป็นนิทานสองภาษานะ I can brush my teeth every morning and before bedtime. คุณแม่ชมเชยหนูเก่งจังเลยแปรงฟันเองได้แปรงฟันทำไง แปรงฟัน มือแปรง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 อย่างนี้นะ นั่งโถเป็นแล้วคล่องแคล่วว่องไว นั่งชักโครกอึอึใช่ไหม ล้างมือง่ายง่ายทำได้ทุกที่ โอ้ยเราต้องล้างมือบ่อยๆเนาะ เวลาหม่ำหม่ำป้อนเองทุกคำเก่งจังนะนี่หม่ำหม่ำป้อนเองไหมหม่ำหม่ำของเล่นเล่นเสร็จหนูเก็บอย่างดี จุ๊บดื่มนมเองแก้วนี้ แม่หอมทีก่อนนอน จุ๊บจุ๊บหนูทำเองเก่งจัง จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ